พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรด
เรียนท่านนายกนะคะแล้วก็ กราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงนี้เป็นสภาเก่านะคะ มีพระพรหม อยู่ด้านบนนะคะ ก็คุ้มครองคนปฏิบัติดีนะคะ จะทำให้ปลอดภัย นะคะ แล้วไม่วังเวง ก็เป็นสถานที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ความช่วยเหลือดูแลนะคะ ถ้านั่ง อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าพระพรหมหรือเป็นพระพุทธรูป นะคะ น่าจะเป็นพระพรหมนะคะ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สวยค่ะ ส่วน หลังใหม่นะคะ
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรด
รัฐสภาหลังใหม่ ต้องแก้ไขก็คือเชิญพระพรหมขึ้นด้านบนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เหมือนอย่างอื่นไปนะคะ จะได้เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ แล้วก็หาบริวารของพระพรหมด้วยนะคะ จะเป็นยานพาหนะ หรือจะเป็นคนรับใช้ของพระพรหมด้วยนะคะเพื่อเป็นยามดูแลให้ค่ะ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรด